พี่น้องจะมาสอนหมุนห่วงจัมโบ้นะคะ ตัวนี้หนัก สี่กิโลนะคะ วิธีแรกนะคะ ยืนนี่ค่ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็เอาห่วงให้ชิดแผ่นหลังนะคะ ตวัดห่วงหรือว่าผลักห่วงไปเบาๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเหวี่ยงแรงๆนะคะอ่ะยกห่วงขึ้นมานิดนึงค่ะนะคะ แล้วก็ผลักไปอย่างนี้เลยนะเห็นนะคะ ขึ้นเลยค่ะลูกค้านะคะ ห่วงตัวนี้หมุนง่ายนะคะ แล้วก็เกาะเอวง่ายด้วยนะคะ เอาไปลองทำดูนะคะ
ใช่คุณหรือเปล่าที่กำลังอยากจะลดน้ำหนักด้วยฮูลาฮูปแต่ยังเล่นไม่เป็น คลิปนี้แม่จะมาสอนวิธีเล่นฮูลาฮูปนะคะก่อนอื่นอย่าลืมกดหัวใจและเข้าหน้าโปรไฟล์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดทริคดีๆในการลดน้ำหนักของแม่นะคะ เล่นฮูลาฮูปไม่ยากเลยนะคะ เริ่มต้นง่ายๆด้วยการฝึกหมุนเอวของเรานั่นเองค่ะ ก็นึกถึงเพลงสายเอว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 สละวันสายเอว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 ก็ฝึกไปนะคะสายเอวสละวันสายเอวหมุนไปค่ะ หมุนไปเลยนะ หมุนไปอย่างนี้นะ พอฝึกไปเรื่อยๆแล้วแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย ฉันน่ะร่อนเอวได้แล้วนะคะ ก็ลองเอาฮูลาฮูปมาขึ้นที่เอวกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเอาฮูลาฮูปชิดที่เอวของเรานะคะ ไม่เอาอย่างนี้แล้วก็เหวี่ยงขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันค่ะ แนะนำว่าให้เอาชิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นนิดเดียวค่ะ แล้วก็ตวัดไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หมุนเอวค่ะ เอามาอีกรอบนึงนะคะ อ่า เอาชิดเข้าแบบนี้เลย แล้วแต่ข้างที่ถนัดเลยนะคะ แล้วก็ยกขึ้นนิดเดียวค่ะ แล้วก็ตวัดไปค่ะนี่ อ่า ใช้มือของเราตวัดเข้าไปนะคะ ให้หัวมันเข้าไปข้างในเนาะ นี่แล้วก็ร้องเพลงเลยค่ะ ใส่เอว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 สลัดใส่เอวลองไปฝึกเล่นกันดูนะคะ จะบอกว่าฮูลาฮูปเนี่ยทำให้แม่เนี่ยจากคนที่เป็นหุ่นตรงๆนะคะ มี เอว เอส นะคะ และที่สำคัญคือช่วงกักตัวนะคะ แม่ลดน้ำหนักด้วยฮูลาฮูปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี แล้วก็หุ่นสวยในแบบของตัวเองนะคะ